ปล่อยตัวกันกันตถาวรล่าสุดพ้นผิดไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง The Icon Group คุณว่านี่จริงหรือเค้กครับ ถ้าเกิดคุณบอกว่าจริง คุณกำลังจะโดนมันแดกแทนเค้กแล้วนะครับ พอดีผมตามข่าวเรื่องนี้อยู่ครับ ก็เลยรู้ทันทีเลยว่านี่มัน fake news 1,000,000%ผมเชื่อว่าช่วงนี้หลายๆ คนต้องไถ feed และเจอโพสต์แบบนี้บ้างแหละ พี่บอยก็โดน พี่วินก็ไม่รอด แล้วคุณดู engage มันดิ โคตรดีเลยอะ
ปล่อยตัวกันกันตถาวรล่าสุดพ้นผิดไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง The Icon Group นาฬิการถและบ้าน100 ล้านได้มาจากการลงทุนล้วนๆ อีกหนึ่งช่องทางทำเงินที่เพื่อนๆในวงการต่างก็ทำอยู่ เดินหน้าฟ้องคนที่ทำให้ตนเสียชื่อเสียง
ถึงตรงนี้คุณนึกถึงอะไรครับ เฉลยเลยครับนี่เป็นการโปรโมทเว็บพนันในรูปแบบใหม่ คือไม่ได้โปรโมทตรงๆในโพสต์ครับ และก็ไม่มีบอกอะไรในแคปชั่นด้วย แต่จะสร้าง fake news ให้คนสนใจครับ แล้วไปอ่านในคอมเมนต์ แล้วก็จะมีหน้าม้ามาเม้นต์กันเยอะมากครับ ก็จะไปเนียนโปรโมทในนั้นเลย เห็นว่าเบื้องหลังได้มาจากที่ นะ ตอนแรกคิดว่าข่าวปลอม แต่มันได้จริงว่ะ
ใช่ที่ดาราเล่นกันเยอะๆปะ
คนในวงการเขารู้กันว่าได้มาจาก ค่ะ ผิดหวังมาไม่รู้กี่ครั้ง แต่กับที่นี่ไม่เคยทำให้ผิดหวังเลย เว็บนี้เขาแจกวันหนึ่งไม่อั้นไม่แปลกที่คนเล่นมีแต่รวยกับรวย แม่งเป็นการโปรโมทที่เหนือชั้นสุดๆ เป็นตุเป็นตะอวยกันไส้แตก พวกมึงก็คิดกันได้นะ แต่พอเลื่อนลงมาสักพักหนึ่งคุณจะเจอกับป้ายเตือน เป็นเมนที่ถูกซ่อน เพราะทาง TikTok มองว่าเมนเหล่านี้อาจจะกระทบจิตใจของคุณได้ และนี่คือส่วนที่ dark ที่สุดครับเพราะเมื่อคุณกดเข้าไป คุณจะได้เจอกับ เม้นเตือนภัย เม้นแชร์เว็บนี่ และเม้นแท็กสำนักงานตำรวจแห่งชาติ นี่คือเม้นจากเหล่าคนที่ต้องการจะปกป้องคุณจากเหล่ามิจฉาชีพ แต่เสือกถูกระบบ TikTok มองว่าเป็นเม้นที่ไม่มีคุณภาพ และกระทบจิตใจผู้อ่าน What the Fake News Engage พุ่ง เม้นที่อวยเว็บพนันดันผ่านตัวกรอง แต่โพสต์แชร์โพสต์เตือนดันเสือกถูกซ่อน อะไรของมึงวะ TikTok